ยังไงโอ้นอนแล้วนอนแล้วโอ
แล้วตัวโอ้ยมัน้นั่งแล้ว
โอ้
ฮะออกมาเรียนพี่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะเรียนตรงนี้ครับผม เอาข้านปั๊บปั๊บข้านข้าน
ไปไหม
ไม่คานเพราะว่าไอ้ข้านมาข้านโอ้ สวัสดีครับสวัสดี เช้าวันอากาศอบอุ่นนะครับผมโอ้โหตัววันนี้วันที่ วันนี้วันอะไรครับวันนี้ครบรอบวันเกิด วันนะครับวันที่นะครับวันที่เกิดนะฮะ สิบเจ็ดนะครับผมตรงกับ วันขึ้นบ้านใหม่น้องนโมพอดีนะครับวันนี้ เราจะ ทำการนะฮะ
ไปไปไป
ดูความสูงของมิ่งครับเป็นไงครับผมนะฮะดูความสูงของมิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ความยาวนะฮะวัดความยาวจากงวงยันหางนะฮะ
มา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 
นะครับงวงจากโคนหางเนาะเอางวงโคนหางมาเปาๆครับดูเราจะทำการครับพัฒนาการของมิ่งว่าจะเป็นยังไง
ถอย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 
นะครับคุณตาช่วยด้วยครับ
ความยาวกัน
เออ ครับผมเอาความยาวก่อน
ใน เอฟ ซี เพิ่นให้ว่าไอ้แต่เพิ่นสิตัดชุดให้อีก
โอ้โห
ก็ เคาะหลังเลยเปาหลังหลัง
เอาขึ้นหลังเลย
ทั้งเออ
หลังหลังทอดหน้าผากเนาะ
หน้าผากครับ
โคนหางไปถึงหน้าผาก
อืมดูนะฮะ ไม่เย็นจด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 อะไรให้หน่อย
เอา เอา
โอเค
จับจับ ตึงไว้ตึงไว้ โอ้โห
เออเท่าไหร่
โอ้สองเมตร
สองเมตรเท่าไหร่
ตรงเลย
สองเมตรเป๊ะถึงหน้าผากใช่ไหม
แมน
โอเคครับสองเมตรถึงหน้าผากลำตัวไม่เย็น หน้าผากนะครับผมดอ เอาแต่ละอย่างเนี่ยฮะเอา
ต่อไปบางที
เอาความสูงของเปา
ขาหน้า
จากหลังขาหลังสุดเด้อ
ขาหลังสุดบ่
ไม่ไม่เอาบุญบุญไม่ คือหลังสุดอ่ะ
หลังสุดเนี่ย
เออไปข้างล่าง
โอ้โหพื้นที่มันจำกันนี่ เอาเอาเพื่อเพื่ออะไร
บอกว่าเอาอย่าอย่าให้โค้งใช่ไหมตรงตรงไหม เออก็เอามามัน
จากขาหลังไปถึงไอ้ หลังบอก
โค่นหางไปถึงหน้าผาก จากหลังนั่นแหละหลังเขาน่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อ
เออ ลองดูครับอันนี้คือเป็นความสูงของมิ่งนะฮะ ลองดูว่าจะเท่าไหร่
เอา โอ้ยของ
เอาไม้เอาไม้มาทับเป็นเป้ามันจะสิ เหม็นไหม เห็นไหมที่ไหม
เอา พี่ ไม่ไม่นะเอาไม่นะ
เอาลองดูเออ
เออเอา
เดี๋ยวเขายืนปกติก่อนเขายืนปกติเขา
เดี๋ยวให้ยืน เออ
ลองครับลองดู
โอ้ เกือบ เอา
โอเค
จับ
นะลองดูครับลองดูนะฮะ
จับดิ กี่เมตรเนาะ โอ้โหเมตรหกสิบสี่
หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับผม
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนนะครับผมแม่ นะครับจากพื้นถึงหลังฮะบนสุดนะฮะ ความวัดพ่อปอวัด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 หัว
วัดหัวไปเลย ไปทางไหน
วัดวัดรอบขาวะเอาใน วัดรอบหัวไหม ตรงตรงฮะไม่ไม่ไม่กินไม่กินไม่กิน
ถอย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 
ไม่เอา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  โตขึ้นเรื่อยไหมครับผมเราลองดูนะฮะเราก็จะ วันนี้วันที่ครับครบรอบวันเกิดของของน้องครับหนึ่งปีเอาแค่นี้เนาะสองอย่างพอกันนะครับผม
เอาแค่ประมาณนี้ก่อนเอาความสูงครับ สองอย่าง
นะฮะ มิ่งว่าจะมีพัฒนาการความสูงขนาดไหนนะครับแม่เราติดตามกันไปเรื่อยครับเดือนหน้าวันที่ สิบเจ็ด
หรือเดี๋ยวความยาวรอบตัวบ้าง
ธันวาเออใช่ใช่
จับไปมาจับนี่
ยังไงโอ้นอนละนอนละโอ้
ยาวรอบตัว ได้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมจะเรียนตรงนี้ครับผม เอาข้านป๊อปป๊อปข้านข้าน
ได้ไหม
ไม่คานเพราะว่าไอ้ข้านเพราะข้านโอ้เจ้าเนาะ
เลย ยกจ้องจ้อง
จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน มันจะไปใช้นะครับผม ไม่เยอะจะของดิ
เอาลง เอาเอาเอา
ผมกำลังหายป่วยเลยป้าเป้า ผมกำลังหายป่วยนะครับ
ยกขากันน้ำยกยกยกสูง สูงอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูดูจะทำอะไร <laughs> อย่ามาอย่างกับผมนะ
สูงสูงสูงไว้เดี๋ยวสูงอีก
เออ
สูงอีกเดี๋ยวสูงสูง
เออ จะลืมครับทบทวนเออท่านจะลืมไหม
ยกขาขึ้นยกยกโอ้
นอนนอน <laughs> กลัวกลัวกลัว
บอกยก ออกปากเลย
เออ
ยังยัง
เฮ้ย
เอาเอาสูงอีกสูงสูง
ไม่ผมกันอันนั้นไม่ผมยิงกันเลย
สูงยกยกขาขึ้นน้ำ
อืม มาครับผมจักรตี
เอียงวะเอียง
ลุกดีเกิน
ยังไม่กล้ายังไม่กล้า
โอ้นี่ครับรอยนะ
เนียน
ห้อยเหรียญไหมมีแต่ของเขาเล่นนะฮะนี่
มีบ่มีเศษกระดุมกระเด็นติดบ่
อืม ไปไหนครับไปไหนมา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  ไปเร็วมาไป เห็นขี่ เห็นขี่แล้วอยากขี่เดียดเลยวะ มาเลยครับมามามา มืดไปครับเอามาผมซิมอีกนะ ทำน้อยนะฮะ
ไป ไปเรียน พอแล้ว
จะไปไหนเออเรานี่ มันจะไปแชร์นะครับ ว่านี่นะ อยากได้ผมไปทั้งคนทั้งพี่ เออ คุณตาเงินครับคุณตาพรายเงินนะครับผมฮึบ ไปไหน อะไรมาเอาให้แม่ครับผม เอาชับปลาไปให้แม่ก่อน จะกินหรือว่าจะเอาไปให้แม่ เร็ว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  เร็วเร็ว คุณจะเหนื่อยครับวันนี้ไปงานน้องนโมมาเออเมื่อยกี่ขีก
ใส่ซิ่ง
มาเร็วลูกมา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  เริ่มเร็ว นี่ มามามา มาเร็วมา ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นะครับผมที่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะครับผมที่มาถามไถ่อาการของมิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็มูลก็ยังเหลวอยู่ครับแต่ว่าไม่ยังไม่แข็งเป็นกากถ่ายไม่ได้สบายแล้วครับแม่ นะครับตอนนี้ก็ให้น้องกินหญ้าเยอะๆครับผมจะได้ปรับสภาพลำไส้นะครับตอนนี้ ครับผมกินอาหารที่มีกากมีใยนะฮะ กินกิ่งไม้ครับผมกิน นะ อือ เอ้ย ดู ดีใจครับดีใจ กงเก่งกงเก่งกงเก่ง โอ้ย ดูนั่งเคี้ยวครับนั่งเคี้ยว นี่น่ะเพิ่นนี่น่ะ แซ่บบ่ครับผมแซ่บตั้งนะ ลาบ่เคยได้กินจักเทื่อเลย ตั้งแต่ท้องเสีย อืมดูครับการยืนกิน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนะอร่อยอร่อยครับผม อืม ไปไปลูกไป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  จะฟ้านะขันกินกันพอวันนี้ ยังกับบ่ให้ล่ะเฮ็ดจักอย่างนี่ตัวนี้ เออก็ไปว่าแป๊บเดียวไปกินกับแม่นั่นไป มา มันฮ้อนแดดลามักตรงนี้ครับมันหอม ก็โดนหน่อยอะไรแดดจะได้วิตามิน ลาได้หลายละครับวิตามินนี่ ครับผม อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนครับ ครับผมครับก่อน ครับเร็วครับครับ ครับเร็วครับ ครับ ครับเสียงด้วยเสียงด้วยเสียงด้วยเสียงครับก่อนครับเสียง เสียงดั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 ง ดังดัง ไม่ไม่เสียงนะอะไรเขี้ยวยุกอะไรว่าเสียงไหนมันแค่ออกมันนะ อืมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อน เข้ามาเร็วครับครับ ครับสวัสดีครับก่อนเร็วครับก่อนครับ ครับก่อนครับ สวัสดีครับผมโอเค เอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม